Nansi ngwenyama bakithi baba. Nansi ngwenyama bakithi baba. Baba. Hi baba. Siyonqoba baba.
유난히도 반짝였던 서울 처음 보는 또 다른 세상. 땀을 잔뜩 벤 채 만난 넌 뭔가 이상했었던 너. 난 달에서 너 별에서 우리 대화는 숙제 같았지. 하루 베프 하루 배수 I just wanna understand. Hello my alien. 우린 서로 mystery. Yeah, yeah. 그래서 더 특별한 걸까. Oh, 언젠가 이 함성 멎을 때 hey, 내 옆에 함께 있어. 영원히 계속 이곳에 stay hey, 네 작은 새끼 손가락처럼 일곱 번의 여름과 충혈보다 오래 수많은 약속과 추억들보다 오래.
ครับ สวัสดีครับ ผมสุรมงคลสริพลนะครับ เจ้าหน้าที่ GISTDA ครับ แล้วก็น้อง
เตทัศน์อุ้ยกิมครับ จาก GISTDA ครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับอ่าเราได้เดินทางมาอีกหนึ่งแปลงนะครับ ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านเจ้าของแปลงนะครับ แนะนำชื่อแล้วก็บอกสถานที่ตั้งของแปลง ครับ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อุมาพรเมืองจันทร์ค่ะ อยู่นาเยียหมู่ที่สามตำบลนาเยียอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลค่ะ
ว่าวอีสานได้นะครับ
ได้ค่ะ
ครับ เดี๋ยวจะอ่ามีคำถาม อ่าเล็กน้อยๆนะครับ
สัก สักสองสามข้อครับ
ครับ
อ่า
ให้ ช่วยอ่าช่วยตอบคำถาม <laughs> นิดหน่อยๆแล้วก็อีกข้อหนึ่งไม่เชิงเป็นคำถามนะครับ เป็นการให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ <laughs> ครับผมคือข้อแรกนะครับก็คือ อ่าที่ดินแปลงเนี้ยครับ ก่อนที่ว่าจะทำเนี่ยทำเป็นอะไรมาก่อนไหมครับ ใช้เป็นกิจกรรมอะไรมาก่อนหรือเปล่า
ก็ทำไร่ทำนาค่ะ
อืมทำไร่ทำนา
ทำไร่ทำนาที่
อ่าเช่นมีอะไรบ้างครับทำไร่ทำนาครับ
มันสำปะหลังกับนาข้าวค่ะ
หลัง มันสำปะหลังกับนาข้าว
แล้วแล้วทีนี้ผลผลิตเป็นไงครับ
ก็ผลผลิตก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะว่าขาดน้ำค่ะ ขาดน้ำ
ไม่อ๋อปัญหาหลักก็คือขาดน้ำนะครับแล้วเรื่องดินนี่มีปัญหาอะไรไหมครับ
จ้ะ เรื่องดินไม่
ความอุดมสมบูรณ์ของดิน
ไม่มีปัญหาค่ะขาดแต่น้ำค่ะ
อืม ครับนา
ขาดแต่น้ำ
จ้ะ
ก็จะเห็นสภาพแวดล้อมโดยรอบนะครับ ก็จะค่อนข้างจะแห้งแล้ง
จ้ะ
ซึ่งเป็นปัญหาหลักของอ่าจังหวัด
ทางอุบลราชธานี
อุบลราชธานี
ใช่ครับ
อืมครับ
แล้วก็คำถามข้อต่อไปนะครับก็คืออ่าทำไมถึงอยากเข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดลครับ
ทำไมถึงอยากเข้าร่วมโครงการ
โอเค
ครับ
เพราะว่า ไงล่ะ
นะ
ต้องทำอยากทำการเกษตรเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงใหม่อะไรประมาณนี้ต้องเพราะว่ามันขาดน้ำขาดน้ำขาดอะไร
อืม
ก็อยากทำโคกหนองนา
ครับ
จะทำตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ
จ้ะ
อืม
ตามหลักที่พ่อหลวงได้ท่านทรงสอนเราไว้
จ้ะ
อ่าครับ
แนวทางเศรษฐกิจพอเพียง
จ้ะ
ครับ
ประยุกต์
ทีนี้คาดว่าถ้าเกิดว่าเราทำได้ตามตามที่ ที่ตามหลักกสิกรรมธรรมชาติเนี่ยคิดว่าผล มันจะออกมาเป็นยังไงล่ะครับ
มันน่าจะดีกว่าเดิม
มันน่าจะดีกว่าเดิมครับ
มันน่าจะดีกว่าเดิมค่ะ
น้ำอุดม
ครับ
เพราะว่ามีน้ำมีอะไร
สมบูรณ์
อืม แล้วโครงการตอนเนี้ยเขาเขา เขาให้อะไรเราบ้างแล้วครับ ตอนนี้
ยังยังไม่มีค่ะ เพราะว่าได้จะออกสำรวจก่อน
ยังไม่มีนะครับ ก็มีสำรวจมีทางทหารนะครับ มามาได้มาทำการสำรวจแล้วในแปลงนี้
จ้ะ ค่ะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ GISTDA ได้มาทำการถ่ายรูปจัดทำภาพถ่ายทางอากาศนะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณ
ครับ แล้วก็อยากจะให้ กำลังใจกับเจ้าหน้าที่จิตด้าครับ
ขอขอเป็นภาษาอีสานได้ไหมครับอ่า
สายอีสานก็ได้
ค่ะก็ขอขอบคุณทีมงานของจิตดาค่ะ ที่มา ถ่ายทำ
มาดูแล
มาดูแลไอ้ หยังก็ละเอินหยังก็ละ <laughs> จับ
เขาอ่า
จับ
ทำแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศอ่า
ทำแผนที่ให้ค่ะ ทำแผนที่ให้ค่ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ ครับ
นะครับครับ
ก็วันนี้เราก็ได้สัมภาษณ์ไปอีกหนึ่งแปลงนะครับ ก็ได้รู้ว่า
อืม
เอ่อเกษตรกรเผชิญปัญหาอะไรบ้าง แล้วก็คาดหวังอะไรกับโครงการนี้ ซึ่งเป็นโครงการดีๆ ที่ทางหน่วยงานราชการได้มอบให้กับประชาชนนะครับ
ครับ
ก็ขอขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ
ก็ วันนี้ก็นอกจากเจ้าหน้าที่จิตด้าแล้วก็จะมีอ่าพี่ๆนปตนะครับจาก
อ่า
อ่าพัฒนาชุมชนอำเภอนะครับได้เข้ามา มีส่วนร่วมในการจัดทำด้วยนะครับ
ครับ
ครอบข่ายต่างๆ นี้ก็ต้องขอขอบคุณอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
우리 교복 차림이 기억나 우리 추억 한편 한편 영화 만든 사건은 코미디 영화 yeah, yeah, yeah. 하게 버스 무섭게 깨들 이젠 학교 답은 나가 한결같아 그때의 우리들 지면 오늘 내 방에 dreamcatcher 칠 년간의 history 그래서 더 특별한 걸까 언젠가 이 함성 멎을 때.